หลายรสฮึหลากอารมณ์เชิญชวนคุณชมอมยิ้มแก้มตุย
ตลกละมามากมายดูแล้วผ่อนคลายจะหายหน้ามุ้ย
เรื่องไทยจีนฝรั่งก็มีเตรียมมาอย่างดีแล้วไม่มีช่วย
ดูดีทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ดูแล้วคิดได้ต้องก่อนบ่ายคลายเครียด
ตลกล่ะเขามามากมายดูแล้วยิ้มได้สบายสบาย
ก่อนบ่ายคลายเครียด
หลายรสหลากอารมณ์เชิญชวนคุณชมอมยิ้มแก้มตุย
ตลกเรามามากมายดูแล้วผ่อนคลายและจะหายหน้ามุ้ย
เรื่องไทยจีนฝรั่งก็มีเตรียมมาอย่างดีแล้วไม่มีช่วย
ดูดีทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ดูแล้วคิดได้
ก่อนบ่ายคลายเครียด
ทำไมพ่อ
นั่ง
ทำไมพ่อ
แหมเสียงเองนี่นะ ถ้าเกิดว่าร้องอยู่ในวิทยุน่าจะดีว่ะ
คนต้องฟังกันทั้งประเทศ
กูจะได้ปิดได้
ทำไมอะพ่อ
เลิกร้องสักทีฮะ
นี่ฉันอยากจะเป็นนักร้องอะพ่อก็ไม่สนับสนุนฉัน
กินข้าวเถอะกินข้าวเถอะ
ถามพ่อหน่อยฮะสังเกตพ่อมาเดือนหนึ่งแล้วไว้หนวดทำไม
อ้าวมันมีความต้องการเว้ย
ต้องการยังไง
ต้องการให้ตรงเนี้ยมันมีขน
พ่อนี่ทำให้ขำแต่เช้าเลย นี่ทำให้ต้องการให้ตรงนี้มีขน ทีหลังอะจะทำงานอะไรเนี่ยไม่ต้องใช้ฉันนะ ถ้าจะยกข้าวยกของเนี่ยให้ไอเนี่ยมันไปขน
โชคดีบ้านเราไม่ต้องซื้อจักรยาน
ทำไม
ถีบมึงนี่แหละ เดี๋ยวเถอะมาเล่นอะไรกับพ่อ พ่อน่ะภูมิใจนะ
ทำไมพ่อ
ที่มีลูกชายอย่างเอง
พ่อ อ่ะน้ำจ้ะ อันนี้น้ำกินนะจ๊ะ น้ำมะพร้าวไว้ล้างหน้าฉันเตรียมให้หลังบ้านนะ
นางพินจะมาปากดีหน้าตามันอย่างนี้แล้วจะมาปากดีอีก
เองอะไปว่าพี่เขาเองอะเป็นลูกผู้หญิงแทนที่จะหน้าตาดีให้ติดพ่อติดแม่หรือว่าได้พี่มึงสักนิดก็ยังดี หน้าตาเองนะมันจะหาผัวได้ไหมนางพินข้าน่ะอ่อนใจจริงๆนี่ถ้าเองเป็นผู้ชายแล้ว ไอ้เจ้าเนี่ยเป็นผู้หญิงก็ถ้าจะดีป่านนี้เขามีผัวไปแล้วล่ะ
พ่ออะ
อะไร
มาถึงก็ว่าซะเลยนะฉันไม่อยากคุยกับพ่อแล้ว คุยกับพ่อทีไรนะพ่อว่าฉันทุกทีเลยฉันไม่อยากเถียงกับพ่อหรอกเถียงกับพ่อไม่เท่าไหร่เถียงกับพี่ทีไรนะพี่โมโหฉันทีไรพี่จะเข้าสิงฉันทุกทีเลยอะ
เอ็งหาผัวไม่ได้หรอกชาตินี้นางพินเชื่อเหอะ
ไม่มีไม่มีโว้ยไม่มีนางพินผู้ชายที่ไหนจะเอาเองทำเมียหน้าตาอย่างเองอะ ไม่มีหรอก อย่าว่าแต่หน้าตานะฝีมือการทำกับข้าวของเองเนี่ย
ยังไง
The dog no eat
ไอ้มันแปลว่าอะไรวะ
สุนัขไม่รับประทานพ่อ
ถูกอย่างพี่พองของเองว่าแล้วเว้ย หรือว่าฝีมือเองเนี่ยเรียกอีกอย่างว่า อันเชียนโนดินเนอร์
พ่อ
ฮะ
เหมือนกันนั่นแหละ
พ่อกับพี่ว่าฉันทำกับข้าวไม่อร่อยเหรอฮะ
เนี่ย ดูดิทอดปลาเนี่ยปลานี่ก็ขี้เหนียวขี้เหนียว ปลาเค็ม
บอกว่าฉันทำกับข้าวไม่อร่อยใช่ไหมฮะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่ต้องกินกันแล้ว
เฮ้ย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  เฮ้ย เดี๋ยว จะไปไหนเนี่ย
อ้าวก็บอกว่าฉันทำกับข้าวไม่อร่อยไม่ใช่เหรอก็ไม่ต้องกินเนี่ยฉันจะเอาไปเก็บ
ไม่อร่อยนะถูกต้องไม่อร่อยจริงๆแต่ว่าข้ายังไม่อิ่มเว้ย
มันยิ่งแล้วใหญ่เลยนะพ่อบอกฉันทำกับข้าวไม่อร่อยแต่จะกินให้อิ่มเหรอไม่ต้องกลัวไม่ต้องกินไปแล้วฉันจะเอาไปเก็บอยู่นี่แหละ
เฮ้ย
นี่พ่อกับพี่ไม่ต้องกินแล้วนะข้องข้าวเนี่ยฉันไม่ทำให้กินแล้ว หน้าอย่างพี่นะกินข้าวไม่อร่อยแล้วพี่ต้องอมเหรียญถึงจะดีรู้ไหม แล้วไม่ต้องเถียงกันแล้วนะมัวแต่เถียงกันเนี่ยพี่ไปแบ็กนากันได้แล้ว
ไป เฮ้ย
ว่าฮะ
อะไรวะแบ็กนา
อ่ะ แบ็กก็ดำไง
ก็แบ็กนา
แบ็กนาก็ดำนาไงพ่อ
สาว มันโตเหลียงพอนะ
ไปเลยไปทำงานไป
เลยไม่ต้องได้กินข้าวกินปลากันเลย
อ้าว แล้วเองอะไปด้วยเลยไปช่วยกันทำนาไป
ไม่ไป วันนี้ฉันงอนฉันโกรธฉันไม่ไปทำนาฉันจะนอน
อ้าว
อ้าว
ไปเลยไปทำกันสองคนเลยพ่อกับพี่ไปเลยฉันจะนอน
เป็นไง ไปตรงนี้นี่
ไป อันนาหลังผืนใหม่อยู่นี่นะ
ผืนใหม่อยู่นี่
อันนู้นทำไปแล้วเมื่อวาน
ไปเลยไปกันสองคนเลยแหละอุ้ย วายทำกับข้าวไม่อร่อยเหรอ
โอ้ พี่น้องดูดิพี่น้องดู
ไม่เห็นอะไรเลย
พี่น้องดูดิ
กูไม่เห็นอะไรเลย
นี่
โอ้ย
นางพินน่ะจริงๆแล้วมันแอบรักพี่ มันรู้ว่าพี่จะมาเห็นไหมมันนอนให้ท่าจอดเรือพี่แล้ว จัดการเลยพี่
ทำไมวะ
เอางี้ เดี๋ยวฉันจะเข้าไปดูลาดราว แล้วพี่ดูต้นทางตรงนี้
ดีมากไอลี่ไป
เฮ้ยพินเป็นคนรักข้า แล้วจะมาให้ข้ายืนดูต้นทางได้ไงวะ มึงอะดูต้นทาง กูเข้าไปเคลียร์
ฉันบอกคำเดียวนะฉันงอนฉันโกรธวันนี้พี่บอกฉันทำกับข้าวไม่อร่อยฉันไม่ไปทำนาหรอกไปเลยไปเลยนะฉันไม่ไป นี่พี่พังทำไมถึงดื้อ พี่หน้อง มาทำอะไรอ่ะ
พิน พอรู้ว่าพี่จะมา พินมานอนรอพี่เหรอจ๊ะ
ฉันไม่ได้รอพี่นะโหสเปคผู้ชายฉันน่ะฉันไม่ชอบผู้ชายแนวสับประหลาดหรอกจะบอกให้
รักหลอกจริงหยอกเล่น
ไอ้ ไม่ต้องอายใคร
พี่หน่องคิดอะไรนะพี่จะทำอะไรฉันน่ะอย่าถือว่าเป็นลูกผู้ใหญ่แล้วฉันจะไม่กล้าแล้วจะบอกให้ฉันจะด่าแรงนะ
นี่พินคิดอะไรอ่ะ คิดว่าพี่จะทำอะไร
แล้วพี่จะทำอะไรอ่ะ
คิดหรือเปล่าว่าพี่จะทำอะไรเนี่ย
คิดสิ
คิดถูกแล้ว
พี่ทำอะไรฉันได้จะถือเป็นลูกผู้ใหญ่นะฉัน
พี่ไม่ทำอะไรพี่จะมาปรึกษางาน
ปรึกษางานอะไรอ่ะ
มาสิจ๊ะคนดีมาเซ
ก่อนบ่ายคลายเครียด ก่อนบ่ายคลายเครียด
อะไร
อย่า
นิดหน่อย
ฉันบอกว่า
นิดหน่อยนะ
อย่าบอกว่าอย่าไง
นิดหน่อย เดี๋ยว พักยกพักยก
อะไรพี่
ไอ้ลี่
ทำไมล่ะพี่
กูคนเดียวกูคงเอาไม่อยู่หรอก มึงช่วยกูหน่อยสิ
ให้ฉันช่วย
ล็อกเลยล็อกเลย
ไม่มีปัญหาเดี๋ยวฉันช่วย
ล็อกทำไม
ก็ช่วยไง
ช่วยจับ
อ้าวช่วยจับแล้ว
ไปทางโน้น
อะไรอะพี่ ทำอะไรฉันนะ
มา
จับมันจับมัน มันจะใช่ที่นี่หรือเปล่านะ นี่ก็จะมืดจะค่ำอยู่แล้วเนี่ย เดินหาทั้งวันก็ไม่เจอสักทีเอ้ย หลังนี้หรือเปล่าวะ เขียนมาก็ไม่ชัดเจน หมู่บ้านนี้ก็แปลกๆเป็นอะไรกันไปหมดก็ไม่รู้ กี้ผ่านมามีบ้านร้างอยู่หลังหนึ่ง เราจะไปขอเช่าซะหน่อยไปอ่านป้ายหน้าบ้าน ก็ไม่รู้ยังไงมันเขียนงงๆเขียนว่าขายหรือให้เช่า เราก็ไม่รู้มันจะขายหรือจะให้เช่ากันแน่ เฮ้ย ถ้าไม่ใช่ละซวยเลยคืนนี้จะนอนไหนเนี่ย ใช่หรือเปล่า มาบ้านหลังนี้จุดเด่นของบ้านหลังคามุงแฝก เฮ้ย แต่ที่ผ่านมา30กว่าหลังมันก็มุงแฝกทุกหลังอะนะ ทำยังไงไม่เห็นมีสังกะสีเลย หน้าบ้านจะมีแคร่ตั้งอยู่ หรือจะเป็นแคร่นี้ ข้างๆแคร่จะมีเข่ง เล็กกับเข่งใหญ่อยู่2ใบ ใช่หรือเปล่า มันก็มีทุกหลังอะ แต่ว่าหลังนี้ เข่งจะห่างจากแค่3 ศอก อะไรจะละเอียดขนาดนั้นวะ ลองวัดดูสิ 1 2 3เป๊ะเลยเป๊ะเลยชัวร์เลยที่นี่แน่นอน แต่ว่าต้องให้มั่นใจ ที่ราวตากผ้ามีกางเกงตากอยู่3ตัว ไม่ใช่นะราวผ้าขาวม้า เฮ้ย นี่ นี่ไงนี่ไง3ตัว1 2 3ตัวกลางจะเหม็นที่สุด มันจะใช่หรือเปล่าวะ ต้องดมด้วยเหรอเนี่ย โอ้โหนี่ขนาดไม่ใกล้นะเนี่ยห่างๆยังฉุนขนาดนี้ โอ้ย และจะมี ถุงก๊อบแฝนอยู่หน้าบ้าน เฮ้ย บ้านนอกอย่างนี้จะมีถุงก๊อบได้ไงวะ นี่เหรอ อ๋อ ถุงก๊อบแก๊บโอ้ แม่เราก็อ่านไม่หมดปะโถเอ้ย และจะมีดอกกุหลาบอยู่2ดอก อ้าวนี่ใช่เลยใช่เลย2ดอกนั้นจะเป็นดอกปลอมเป็นดอกพลาสติก นี่สงสัยจะแจ้งจริงเลยแกไปอยู่กรุงเทพตั้ง30 ปีแล้วนี่แกรู้ละเอียดขนาดนี้เลยเหรอวะเนี่ย ใช่จริงๆด้วยไม่รู้ละร้อนก็ร้อนหามาทั้งวันแล้ว เข้าไปอาบน้ำดีกว่า เฮ้ยแต่ว่ามีใครอยู่ที่บ้านหรือเปล่าไม่รู้เนี่ย <coughs> ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีครับ ในคนนะมีบ้านอยู่ไหม ครับ ในบ้านมีคนอยู่ไหม นั่นใคร อ๋อ ผมมาหาคนครับ ไม่มีใครอยู่ งั้นผมกลับแล้วนะสวัสดีครับ เฮ้ย นี่กูจะบ้าไงเนี่ยเล่นอยู่คนเดียวเนี่ย เฮ้ยร้อนก็ร้อนด้วยไม่เอาแล้วอาบน้ำดีฝ่าโอ้ย มีใครอยู่เปล่าเนี่ย ฮัลโหล สวัสดีครับ
โอ้ย
อย่าบ่นว่าเหนื่อยนะ
มา
ทำไร่ทำนามันก็ต้องเหนื่อยธรรมดาเนาะ
ไม่เหนื่อยได้ไงทำไร่ทำนา
นี่พ่อ
ฮะ
ให้ฉันถือกันอยู่สองคนเนี่ยพ่อนี่ไม่ถืออะไรเลย
ทำไมจะไม่ถือ
ถืออะไร
ถือว่าเป็นพ่อไง
ดูเขา
แล้วหมวกอะใส่อยู่คนเดียว
ใส่อยู่คนเดียวที่ไหนอะก็ใส่อยู่กันครบเนี่ย
ผมไม่คุยกับมึงแล้วพ่อ
อ่ะ
ผมไม่คุยกับพ่อแล้ว
โอ๊ย
นั่ง
งั้นฉันขึ้นบ้านก่อนนะพ่อนะ
เฮ้ย เนี่ย ไอ้เพน นั่งก่อนนั่งก่อน
อะไรนะ
นั่งก่อน
พ่อก็ลุกดิ
จะลุกทำไมวะเนี่ย
ลุกจะได้นั่งก่อน
เอาก็ต้องเล่นกับมันนี่แหละ
พ่อ
ฮะ โอ้
พ่อผมไปอาบน้ำก่อนได้ไหม
ทำไมวะ
รู้สึกว่ากลิ่นตัวโมโห
กินตัวอะไรวะ
ฉุน
ไม่เป็นไรเดี๋ยวหายเดี๋ยวหายนอนลงนอนลง
ทำไม
กลิ้ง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  โอเค ลุกขึ้น
ทำไม
ใช้ลูกกลิ้งเดี๋ยวก็หาย
อ่ะ มีอะไรเนี่ยพ่อฮะ
นี่
ฉันทำไมอะ
พ่อถามเองจริงๆเถอะวะไอ้ที่มันปล้ำเองเมื่อเช้าเนี่ยมันได้เองหรือเปล่าวะ
โถยพ่อก็ถามอะไรไม่คิดเลยเนาะตอนที่มันจะมาปั้มฉันเมื่อเช้าเนี่ยฉันก็เรียกพ่อมาช่วยฉันพ่อก็ช่วยฉันไม่ทันไง
มันไม่ได้เอง
ไม่ได้
โอ้ดีแล้วลูกเอ้ยพ่อนึกว่ามันได้เองซะอีก มันน่าจะเป็นลูกติดเมียนะลูกนะ
พ่อ ฉันรู้ว่าไอ้นู่นมันไม่ได้หรอกแต่พ่อจะได้เหมือนก่อนนะ
นี่รู้ดีจริงๆนะเฮ้ย
ไม่ได้ฉันหรอกไม่มีอะไรก็พ่อกับพี่มาช่วยฉันไม่ทันไง
แต่ถึงยังไงเรื่องนี้ก็จบไม่ได้
พี่พอง
มันทำกันถึงขนาดนี้ มันหยามน้ำหน้ากัน มันไม่รักหน้ากัน ไว้หน้ากันเลย มันไม่เห็นกันหน้าฉัน
ใช่
บ่ายคลายเครียด
ยังไงก็จบไม่ได้
พี่จะไปโมโหเขาทำไมเรา
ที่มันไม่จบเพราะอะไรรู้ไหม
อะไรล่ะพี
ไม่ใช่ว่าทาง
่
เอ็งจะล้างแค้นเขาเหรอ
เราไม่ใช่ว่าจะล้างแค้นแล้วคิดดูไอ้หน่องลูกผู้ใหญ่มันโดนถึงขนาดนั้นน่ะและผู้ใหญ่เขาจะยอมเหรอ ฮะ
เฮ้ย
และเราจะอยู่กันยังไงพ่อ
เราก็ไปตีไอ้หน่องมันซะน่วมไปทั้งตัว แล้ว พ่อมันเป็นผู้ใหญ่บ้าน
พ่อ ฉันว่าเราเก็บเสื้อผ้าหนีไปที่อื่นดีกว่าฉันยังไม่อยากตายฉันยังไม่มีเมีย
โอ๊ย แต่ ฉันว่าพ่อกับพี่ไม่ต้องเป็นห่วงหรอกนะ
ทำไม
ถ้าเกิดมันมาหาเรื่องเราถึงที่บ้านนะ
เก็บเสื้อผ้าก่อนเก็บเสื้อผ้าก่อน
เฮ้ย
เก็บเสื้อผ้าก่อน
พี่ไม่ต้อง
เดี๋ยว
ทำไม
นี่ถ้าเกิดว่ามันมาหาเรื่องเราถึงที่บ้านนะเดี๋ยวฉันจัดการเองฉันไม่กลัวมันหรอกไอ้ผู้ใหญ่จะเป็นลูกผู้ใหญ่เป็นใครมาจากไหนอ่ะฉันมีวิธีของฉัน
เฮ้ย มีวิธีจริงหรือเปล่า
เฮ้ยเอาล่ะพี่เชื่อใจฉันเถอะ มันทำอะไรเราไม่ได้หรอกนะ งั้นเดี๋ยวฉัน เหนียวตัวแล้วฉันไปอาบน้ำก่อนนะ
ไปอาบน้ำ
เดี๋ยวฉันมานะ
ไอ้พอง
ไม่ต้องกลัวนะพี่
ไม่กลัว
มึงจะไปไหนอ่ะ
ดูแลน้อง
ไม่ต้องไปตามดูขนาดนั้นหรอกน้องมันเป็นผู้หญิง
อ้าว ก็
มานี่มานี่
ถ้าเป็นผู้ชายแล้วฉันจะดูมันเหรอ ผู้หญิงเนี่ยมันอ่อนแอ
เองนะเป็นพี่มันนะ
ก็เป็นพี่ละสิพ่อ
คนที่จะดูก็คือพ่อนี่แหละ
พ่อ อย่างนี้พ่อ
ดูแลลูกอะ
เพราะว่าไอ้ลูกไอ้หน่องลูกผู้ใหญ่เนี่ย จะทำยังไงกันดีเนี่ยพ่อ
ไงอะ
ถ้ามีปัญหามีเรื่องมีราวขึ้นมาเนี่ย
รอให้วัน เราจะบอกกับเขาตรงๆเขาจะเชื่อเราไหม
ทาง เราบอกใคร
บอก เฮ้ย อะไรวะ อะไรอะไร
ใครอยู่ในบ้านเราก็ไม่รู้อะพ่อ
เฮ้ย เฮ้ย
อะไรกันเนี่ย อะไรกันนะอะไร
เอ้า
เฮ้ยเธอเป็นใครเนี่ยเธอเป็นใครเนี่ย
มาถามได้ฉันเป็นใครฉันต้องถามว่าแกเป็นใครอ่ะ ฉันก็เป็นเจ้าของบ้านนี้สิแกเป็นใคร
นี่เธอเป็นเจ้าของบ้านเหรอ
ใช่สิ
อ้าวแล้วฉันเป็นใครอ่ะ
อ้าว
อ้าว
ฉันเป็นใคร
อ้าว
นี่ฉันจะไปรู้เหรอว่าแกเป็นใครแกขึ้นมาบ้านฉันได้ยังไงเนี่ยแกเป็นใครอะฮะ
อ้าวแล้วเธอเป็นใคร
ฉันเป็นเจ้าของบ้านนี้สิ
เป็นเจ้าของบ้าน
ใช่
อ้าวแล้วไม่รู้เหรอว่าใครขึ้นบ้านมาบ้าเปล่าฮะ ดูดิเป็นเจ้าของบ้านแต่ไม่รู้ว่าใครขึ้นบ้านมาดูสิ
เป็นเจ้าของยังไงเป็นเจ้าของบ้าน
นี่ ไม่ต้องมาเถียงฉันเลยนะออกไปจากบ้านฉันเดี๋ยวนี้เลยออกไป
นี่เธอไล่ใครอ่ะ
ไล่แกสิ
อ้าวแล้วเธอเป็นใครมาไล่ฉัน
ฉันเป็นเจ้าของบ้านนี้สิ
อ้าวเป็นเจ้าของบ้านมาไล่คนมาในบ้านบ้าเปล่า คิดยังไงอ่ะอ๋อนี่เธอเลี้ยงตุ๊กแกด้วยเหรอ
เฮ้ย ไอ้ขี้เหร่ เองเป็นใครเองบอกมาเดี๋ยวนี้
เดี๋ยว
ถ้าไม่พูดไม่จาไม่บอกฉันจะสแกนเนอร์แก
อย่าเพิ่งเฮ้ยเดี๋ยว
อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ย อุ้ย
มันยังไงเนี่ย
ไอ้ใครเป็นใครไม่เท่าไหร่หรอกแต่ไอ้เสื้อผ้ากลับกันนี่มันยังไงนางพิน
อุ้ย นี่
มันยังไงอะ
ทำไมมันชุลมุนอะไรขนาดนี้แล้วเมื่อกี้เธอวิ่งเข้าไปเธอเห็นช้างน้อยฉันหรือเปล่าวะ
ยังไงนางพิน
อ๋อ ที่แท้พวกเลี้ยงช้างนี่เองอะ
เอาเกงยังไม่ใส่อะ
แล้วยังไงเนี่ย
เมื่อกี้ฉันตกใจอ่ะฉันไม่รู้ว่าใครฉันหยิบอะไรได้ฉันก็ใส่มาก่อนอ่ะ
เอาเป็นว่าตกลงว่าเองเป็นใครมายังไง
หยิบอะไรได้ใส่มาก่อนดีนะมึงหยิบกางเกงมาใส่ก่อน
นี่ผมมีคำอธิบายคืออย่างนี้นะครับคือว่านี่
อะไร
มันยังไง
เดี๋ยว นี่ครับ ผมมีจดหมายมาครับ นี่ครับ
เฮ้ย
เอ้าทิ้งทำไมอ่ะ
ฉันกลัวตำรวจ
ตำรวจมาเกี่ยวแล้วกับจดหมาย
ก็มีจ่าหน้าซอง
โอ้ย
พ่อต้องอ่านดูนะ
อ่านสิครับอ่านสิครับ
แล้วไหนอะจดหมายอยู่ไหนอะ
อยู่ข้างในอะครับ
เอ้าเราเขียนมาไว้ข้างในใครจะอ่านได้ล่ะ
เอ้า น้าก็เข้าไปในจดหมายสิครับ
เฮ้ย ดูถูกมากเกินไปแล้ว
เฮ้ย
ถึงฉันเป็นชาวนาก็มีศักดิ์ศรีเว้ย
อะไรอะ
ทำแบบนี้มันหยามหน้ากันเนี่ย
อะไรพ่อ
เขียนหนังสือหัวลงให้อ่านได้ไงเนี่ย
โอ้ย นี่โง่จริงๆหรือเปล่าเนี่ยฮะหรือว่าแกล้งโง่ น้าไม่รู้เหรอหนังสือกลับหัวแล้วอ่านยังไง โถ่เอ้ยนี่เอ้าน้องถือหน่อยดิ
ทำไม
นี่ถือนี่
อ่านยังไง
จดหมายมันหัวลงใช่ไหม
ใช่
ถืออย่างนี้แล้วน้ามาอ่านนี่อ่านนี่ ไม่ได้อ่านอย่างนี้นะหัน นี่ก้มลงก้มลง
ปัญญาอ่อน
โอ้ย
นี่พ่อ
อะไรวะ
ไปปัญญาอ่อนตามเขาทำไมนี่แค่บิดแค่นี้ก็อ่านได้แล้ว
เว้ยเฮ้ย
ไปตรงแล้ว
น้าอ่านนี่ฉันก็อยากรู้เหมือนกันนะ
อย่ามายุ่ง
ว่าเขาเขียนว่าไงว่าไง
จะอ่านคนเดียว
ถึงเจ้าโพน แกไม่ต้องถามอะไรมาก รู้แต่ว่า คนที่ฉันส่งมาชื่อคุณราเชน
เขาเป็นข้าเขาเป็นใครก็ไม่รู้
เขาเป็นคนดี ระหว่างนี้ พยายามดูแลเขาอย่าให้ขาดตกบกพร่อง
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับฉันด้วยเนี่ย
มันต้องเกี่ยว แล้วถ้าแกสามารถเอาเขาเป็นเขยได้ จะถือว่าเป็นความโชคดีของตระกูลเรา
ฉันเนี่ยนะ
ใช่ ปอลอ อย่าลืมเอาเขาเป็นเขยให้ได้
โถ่เอ้ย
เขาเขียนว่าไง
ไม่รู้จักหัวนอนปลายเท้าแล้วจะให้มันเป็นเขยได้ยังไงอ่ะ
แกไม่ต้องเถียง
ก็ฉันไม่รู้จักเขาอะ
เดี๋ยวแกก็รู้เอง
เฮ้ยนี่มันอ่านจดหมายแล้วคุยโทรศัพท์กันวะเนี่ย
ยังไงพ่อ
เป็นเขย
อะไรกันอะ
ไปถามดิ
โอ้
อะไรนะ
จริงหรือเปล่า
เฮ้ยอะไรอะ
ไม่ใช่แกลูกสาวแก
เดี๋ยวพ่อ
อ๋อลูกสาว
จดหมายที่มาเนี่ยพ่อขีดอ่านว่าไง ได้ความว่าไง
เอ็งอย่าเอ็ดไป เขาส่งไอ้เนี่ย มาเป็นผัวนางพิน ป้าเองส่งมา
มาเป็นผัวนางพิน
ฮะ
เขา
เฮ้ย
ยังไงพ่อ
เปล่า คือเอ้ยไปจัดแจงเตรียมน้องเองต้อนรับเขาไปเลยเขา
เตรียมน้องต้อนรับได้ยังไงเนี่ยพ่อ
นะเขาไปพักผ่อนในห้องก่อน
ครับ
อย่าเพิ่งไปไหนนะ
เฮ้ยแต่เมื่อกี้อะไรอะ
บอกว่า
เป็นเขยอะไรเหรอ
ไม่มีอะไรนะไปพักผ่อนตามสบายนอนห้องนี้เลยนอนห้องติดกับไอ้พินมาเลย
ครับ
อะไรอะพี่ เขาบอกเขาผู้ชายคนนี้เขาจะมาทำอะไรหรอ ฮะ
ต่อไปชีวิตเองนะจะไป
อะไรชีวิตจะ
ก่อนบ่ายคลายเครียด